ต้มจืดกระดูกหมูค่ะ ต้มจืดฟักกระดูกหมูค่ะพี่น้อง ล้นหม้อแล้วค่ะ ฟักแก่เลยค่ะเนี่ย ฟักแก่นะคะเนี่ย ฟักแก่มันสิแซ่บกว่าฟักอ่อนนะคะเพื่อนๆ มันจะเหนียวนุ่ม จะแซ่บกว่ากัน นี่คือกระดูกหมูค่ะ ต้มจืดฟักกระดูกหมูค่ะมื้อนี้ วันก่อนต้มจืดฟักหมูสับ มื้อนี้ต้มจืดฟักกระดูกหมูค่ะ เมนูเช้าค่ะพี่น้อง ตุนเอาไว้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะได้เป็นเมนูตอนเช้า เมนูเช้าค่ะเพื่อนๆ ต้มจืดฟักกระดูกหมูค่ะ แซ่บๆ ล้นหม้อเลยค่ะมื้อนี้ ฟักแก่มันสิเหนียวนุ่มค่ะ มื้อนี้ฟักแก่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือด ขอบคุณมากมายนะคะพี่น้องที่มารับชม ตอนนี้บ่มีคลิปหยังหลายค่ะ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปค่ะพี่น้อง คลิปทำกับข้าวก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง บางทีถ่ายไปถ่ายไป โทรศัพท์เมมโมรีเต็มค่ะพี่น้อง ดับพึบ ถ่ายบ่จบ ก็เลยบ่มีคลิป ตอนนี้ลบออกหมดแล้วค่ะ ลบออกหมดแล้ว ต้มจืดฟักใส่กระดูกหมู ตุ๋นใจเย็นๆ นะคะ น้ำมันสิใสเด้อค่ะพี่น้อง น้ำมันสิใสเหมือนน้ำเก๊กฮวยเด้อค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะพี่น้อง ยายแก้วยังต้องทำกับข้าวอยู่เลยค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนอาจจะหลับไปแล้วค่ะ แต่ยายแก้วต้องมานั่งทำกับข้าว ดูคลิปไปนำ ถ่ายคลิปไปนำ ทำกับข้าวไปนำ เพิ่งก็ล้างจานแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่รักกัน รักษาสุขภาพ ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันใกล้ตัว ดูแลสุขภาพดีๆ ด้วยค่ะพี่น้อง ครัวก็หกๆ เลยค่ะ ตรงนี้หม้อไหยังอยู่ค่ะ เบิ่งยังที่ตำรากผักชีค่ะพี่น้อง เนี่ย ตำรากผักชีเก็บไว้ เก็บเข้าช่องฟรีซไว้ เวลาเฮาสิตำมันสามเกลอ เฮาก็เอารากผักชีที่ใส่ช่องฟรีซเนี่ย เอามาตำใส่กับสามเกลอ เพราะว่านานๆ ที นานๆ ทีจะมีรากผักชีมาให้เราตำนะคะ ถ้าเราไม่เอามาตำเข้าช่องฟรีซ รากผักชีมันก็จะเปื่อยเด้อค่ะพี่น้อง เราก็จะได้ <laughs> รากผักชีตำสามเกลอ ถ้ามันเปื่อยแล้วเราก็จะไม่มีรากผักชีตำเลยค่ะพี่น้อง ต้องตุ๋นใจเย็นๆ นะคะพี่น้อง น้ำมันจั่งสิใส ใสเหมือนน้ำเก๊กฮวยพุ้นละ โอ้ แซ่บๆ ของแซ่บของนัวค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ หรี่ไฟก่อนนะคะ ถ้ามันแรงเราก็หรี่ไฟด้วยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะขุ่นค่ะ อันนี้เราก็ช้อนออกด้วยค่ะเด้อ เราก็ช้อนมันออก เราก็ช้อนน้ำขุ่นๆ มันออก น้ำมันจะได้ใสเด้อค่ะพี่น้อง น้ำใสบัดนี้ เห็นบ่ ใจเย็น ต้มกระดูกหมูให้เปื่อยๆ ฟักนุ่มๆ จั่งสิแซ่บ ตอนเราลงเราก็ใส่ต้นหอมผักชีด้วยค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ใส่พริกไทยหน่อยนึง แซ่บค่ะ เมนูเช้า ขอบคุณนะคะพี่น้องที่มารับชม รบกวนเวลาไปตั้ง 7 นาทีกว่าๆ แล้วเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่เด้อ ขอบคุณนะคะที่มาช่วยกันเก็บเหรียญ ตอนนี้ยังบ่ได้หยังเลยค่ะ 4-5 เดือนยังบ่ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ที่มารับชม สวัสดีค่ะ